ศึกสายเลือดตระกูลประกอบธรรม รองเม้า ชนะ นายกมานพ 2,000 คะแนน นั่งบัลลังก์นายกเทศมนตรีตำบลตะเคียนเตี้ย ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศ หลังปิดหีบเลือกตั้งซ่อมนายกเทศมนตรีตำบลตะเคียนเตี้ย พบว่าหน่วยเลือกตั้งตามเขตเลือกตั้งต่างๆ ได้ทยอยนับคะแนนเสียง โดยพบว่ามีกองเชียร์ของทั้งสองผู้สมัคร ได้แก่หมายเลข 1 นายมิตรชัย ประกอบธรรม อดีตประธานสภาเทศบาล และอดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลตะเคียนเตี้ย ในนามกลุ่มพลังตะเคียนเตี้ย และหมายเลข 2 นายมานพ ประกอบธรรม อดีตนายกเทศมนตรีตำบลตะเคียนเตี้ย ในนามกลุ่มพลังใหม่ตะเคียนเตี้ย มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันอย่างคึกคักในแต่ละหน่วยเลือกตั้ง สำหรับผลการนับคะแนนเลือกตั้ง ศึกแห่งศักดิ์ศรีของคนนามสกุลเดียวกัน แห่งตระกูลประกอบธรรม ผลอย่างไม่เป็นทางการปรากฏว่าหมายเลข 1 นายมิตรชัย ประกอบธรรม ได้รับคะแนนเสียงรวม 7,253 คะแนน ส่วนนายมานพ ประกอบธรรม หมายเลข 2 ได้รับคะแนนเสียงรวม 5,152 คะแนน จากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวม 20,079 คน มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งรวม 12,976 คน คิดเป็นร้อยละ 64.62 มีบัตรดี 12,405 ใบ คิดเป็นร้อยละ 95.60 บัตรเสีย 296 ใบ คิดเป็นร้อยละ 2.28 บัตรไม่เลือกผู้สมัครใด 275 ใบ คิดเป็นร้อยละ 2.12 โดยนายมิตรชัย ประกอบธรรม ว่าที่นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ย กล่าวว่าฝากขอบคุณคะแนนเสียงทุกคะแนนจากพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลตะเคียนเตี้ยทั้ง 5 หมู่บ้าน ที่ให้ความไว้วางใจให้กลุ่มพลังตะเคียนเตี้ย ได้มากลับมารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนอีกครั้ง โดยพร้อมจะให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี เพื่อขอบคุณที่ได้ให้โอกาสได้มาทำงาน ทั้งนี้เรื่องเร่งด่วนสำหรับพี่น้องประชาชนตำบลตะเคียนเตี้ย ที่ต้องดำเนินการแก้ไขจะเป็นเรื่องระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานทั้งประปา ไฟฟ้า ถนน ซึ่งจะได้เร่งดำเนินการในทันทีหลังจากนี้ต่อไป
ที่เสียสละเวลามาเลือกตั้งนายกเทศมนตรี มาเลือกผมนะครับ ด้วยคะแนน 7,000 กว่าคะแนนนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณครับ
ผมหลังจากนี้ก็จะให้ความสำคัญในนโยบายเร่งด่วนเรื่องอะไรครับสำหรับพี่น้องชาวตะเคียนเตี้ย
ครับ ที่เดินหาเสียงอยู่ทั้ง 5 หมู่ครับ ที่เห็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวตำบลตะเคียนเตี้ยนะครับ ก็มี โครงสร้างพื้นฐานก็ยังเดือดร้อนอยู่ครับ สาธารณูปโภค ถนนหนทาง น้ำประปาก็ยังมีไม่ครบนะครับ ไฟฟ้าบางซอยก็ยังไม่ทั่วถึงไม่ครอบคลุมนะครับ ก็จะเร่งทำโครงสร้างพื้นฐานให้ดีที่สุดนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลตะเคียนเตี้ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ จะเร่งทำก่อนเลยครับ เรื่องโครงสร้างพื้นฐานครับ
ขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวข่าวสาร สาระต่างๆ และความบันเทิง แหล่งที่กินที่เที่ยวและขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ในจังหวัดภาคตะวันออกได้จากทุกแพลตฟอร์มของตะวันออกทูเดย์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ